สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับเกาะติดที่ความเคลื่อนไหวเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษนะครับระหว่างดอร์ทมุนด์และก็สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดที่ประเทศไทยนะครับโดยล่าสุดนะครับนักเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะสโมสรยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับก็ได้เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อลงแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับพบกับ บีจีปทุมยูไนเต็ดในรายการ หนึ่งหนึ่งสี่ Celebration of bg Pathum United x BVB นะครับโดยบรรยากาศการต้อนรับที่สนามบินก็ต้องบอกว่าแฟนบอลเสือเหลืองนะครับมาต้อนรับนักเตะขวัญใจนะครับกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับเพื่อขอถ่ายรูปและลายเซ็นทั้งโค้ชและนักฟุตบอลกันอย่างคึกคักนะครับโดยในวันเดียวกันนะครับนักเตะของดอร์ทมุนด์นะครับก็ได้เดินทางไปไหว้พระพรหมนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจก่อนลงอุ่นเครื่องนัดพิเศษครั้งนี้โดยมีเทพมุ้ยนะครับธีรศิลป์ แดงดานะครับนักเตะจอมเก่าของทัพเดอะแรบบิทนะฮะรับบทไกด์เฉพาะกิจนะครับพานักเตะดอร์ทมุนด์นะครับเดินทางมาไหว้พระพรหมนะครับท่ามกลางความสนใจจากแฟนบอลมากมายนะครับอย่างไรก็ตามครับอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างความฮือฮากับแฟนบอลก็คือรถตุ๊กๆของไทยนะครับไว้ขับส่งนักเตะดอร์ทมุนด์นะครับเดินทางมาไหว้พระพรหมครั้งนี้นะฮะมีลวดลายเป็นสีเหลืองดำนะครับซึ่งสีก็เป็นสีประจำทีมดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งก็ได้รับคำชมจากแฟนบอลอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับสโมสรบีจีปทุมนะครับที่บอกว่าทำถึงสุดๆเลยนะครับสำหรับลายตุ๊กตุ๊กขณะที่การแถลงข่าวก่อนเกมฟุตบอลนัดพิเศษคู่นี้นะครับทางมาโกโตะเทกุระโมรินะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของ บีจีปทุมก็บอกว่าทั้งสองสโมสรนะครับกำลังเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่นนะฮะดังนั้นในเกมในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกที่ผ่านมาเราก็มีการฝึกซ้อมร่วมกันมามากกว่าสองสัปดาห์นะครับและทุกอย่างนั้นดีขึ้นเรื่อยๆเกมนี้เราต้องเน้นเป็นพิเศษและเตรียมทีมให้ดีที่สุดใช้ศักยภาพทุกอย่างที่เรามีสำหรับเกมนี้เพื่อทำให้ดอร์ทมุนด์นะครับอยากกลับมาเจอกับเราอีกครั้งในฤดูกาลถัดไปนะครับส่วนทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับมิดฟิลด์เชิงสูงนะครับของ บีจีปทุมก็บอกว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมใหญ่นะครับมีทั้งโค้ชและผู้เล่นชั้นนำระดับโลกนะครับดังนั้นเกมที่จะพบกันนะครับก็เป็นการวัดมาตรฐานของเราได้เป็นอย่างดีนะครับเรามีศักยภาพแค่ไหนนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้มีเกมที่สำคัญแบบนี้เกิดขึ้นเราจะแสดงให้เห็นว่าเกมนี้จะไม่ง่ายสำหรับดอร์ทมุนด์พวกเขาอย่างแน่นอนนะครับส่วนทางนูริ ซาฮินนะครับกุนซือชาวตุรกีของดอร์ทมุนด์นะครับที่เพิ่งเข้ามารับหน้าที่ฤดูกาลนี้ครั้งแรกนะครับแบบเต็มตัวนะครับขยับจากผู้ช่วยโค้ชขึ้นมานะครับบอกว่าอยากขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากที่มีแฟนบอลที่เมืองไทยมาต้อนรับกันเยอะขนาดนี้นะครับก็หวังว่าช่วงเวลาสั้นๆต่อจากนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขที่ผ่านมานะครับเราอุ่นเครื่องไปแล้วสองเกมก่อนหน้านี้ซึ่งผลงานของทีมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับและนี่เป็นเกมแรกนะครับที่เรามาทัวร์เอเชียซึ่งนักเตะส่วนใหญ่ที่มาจะเป็นดาวรุ่งผมก็หวังว่านักเตะนะครับดาวรุ่งจะได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเดินทางมาครั้งนี้นะครับด้านนักเตะอย่างเฟ ริกเอ็นเมชานะฮะบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับที่มีแฟนบอลมารอต้อนรับเราที่สนามบินก็ทำให้เรารู้สึกว่าที่เมืองไทยมีแฟนบอลของเรามากแค่ไหนนะครับซึ่งก็หวังว่าเกมในวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่เราจะสนุกไปด้วยกันส่วนเรื่องสภาพอากาศนะครับที่เมืองไทยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราได้มาเจอสภาพอากาศแบบนี้ในช่วง pre-season นะครับก็หวังว่าเราจะใช้ช่วงเวลานี้นะครับในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันก่อนที่ฤดูกาลใหม่ของเราจะเริ่มต้นขึ้นนะครับนี่ก็เป็นสัมภาษณ์ของทางบีจีปทุมและก็ดอร์ทมุนด์นะครับสำหรับการแข่งขันคู่นี้นะครับฟุตบอลนัดพิเศษรายการ หนึ่งหนึ่งสี่ Celebration of BG Pathum United x BVB ครั้งนี้นะครับระหว่าง บีจีปทุมยูไนเต็ดพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับหรือ สองทุ่มตรงนะครับที่สนาม bg Stadium นะครับตอนนี้ก็บัตรจำหน่ายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่แฟนบอลนะครับก็สามารถเลือกติดตามชมการถ่ายทอดสดได้นะครับโดยการถ่ายทอดสดก็มีสองภาษาให้เลือกรับฟังด้วยเช่นเดียวกันนะครับบรรยายเกมภาษาไทยนะครับทาง YouTube ช่อง bg Channel นะครับและบรรยายเกมภาษาอังกฤษทาง YouTube ช่อง bg Sport นะครับก็บอกว่าเป็นโอกาสที่พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับยังไงก็ติดตามชมและให้กำลังใจนักเตะไทยและก็ดอร์ทมุนด์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ